ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมกลับมานั่งเรียนไม่ใช่ <laughs> เขาเรียกว่านั่งนั่งฟังกันอีกครั้งในส่วนของ DataStep ครับ ตอนนี้จะเป็นเรื่องราวของ ยี่สิบ คำศัพท์ที่ไม่รู้ไม่ได้ ต้องรู้ครับ ถ้าเกิดใครที่เป็นแบบ ดี เอ อยู่หรือว่าเป็นแบบนักวิเคราะห์ข้อมูลอยู่เนี่ย นี่มันเป็น ยี่สิบ คำ ยี่สิบ keyword ที่ผมเตรียมเอามาให้เนาะสำหรับทุกคนได้ฟังแล้วก็ทบทวนความรู้คร่าวๆ ความรู้เบื้องต้น ความรู้basic เกี่ยวกับคำพวกนี้ เอามาแชร์กัน หวังว่ามันน่าจะตรงใจกับใครหลายๆคนเนาะหรือใครที่กำลังหาแบบ keyword ของการเรียนเรื่องราวเหล่านี้อยู่เนี่ยว่าต้องรู้อะไรบ้าง ผมว่าคำพวกนี้น่าจะช่วยได้เยอะ เออ ลองไปนั่งฟังไปพร้อมๆกันเนาะ อ่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนจอนะครับ โอเค ยี่สิบ keyword ครับสำหรับงาน Data Analysis เนาะวันนี้ผมกรุ๊ปออกมาเป็น สี่ กรุ๊ปครับผม เป็นกรุ๊ปละ ห้า คำ เริ่มตั้งแต่คำว่า descriptive static อ่า statistics ครับผม in อ่า inferential static ครับ data visualization ครับอ่าการ อี ดี เอ predictive analytics ครับผมนี่ก็จะเป็น ห้า คำแรกที่เรามาเรียนรู้กัน ห้า คำที่ สอง ครับ เป็น time series analysis ครับ big data เนาะ data wrangling อ่า data mining ครับ แล้วก็ data governance อ่าชุดที่ สาม ครับ เป็นในส่วนของ prescriptive analytics ครับผม machine learning data mining เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นอีกความหมายหนึ่งหรืออาจจะเป็นความหมายเดียวกัน ผมอาจจะหลุด cluster analysis ครับผมอ่า regression analysis data quality ครับ อันนี้เซตที่ สี่ data quality ครับ data warehouse data mart data exploration แล้วก็ data driven decision making คืออะไรคำศัพท์เหล่านี้ครับน่าใครที่เรียน ใครที่เรียนเรื่องราวเกี่ยวกับ data analytics เนี่ย น่าจะผ่านหูผ่านตามาบ้าง หรือถ้าเกิดว่าใครที่ฟังวิดีโอผมมาตั้งแต่ในชุดแรก ๆ เลยเนี่ย มันจะมีผมจะบอกเกริ่นๆแรก ๆ ไว้อยู่แล้วว่าแบบมันคืออะไรความหมายมันคืออะไรอยู่ในเรื่องราวอันไหนอะไรแบบนี้ครับผม มามาดูกันคำแรกเลยครับ descriptive static ครับ ความหมายของมันก็คือ statistical measure that describe the basic feature of the data set such as mean, median, mode and เอส ดี หรือว่า standard deviation ครับ เจ้าตัว descriptive static เนี่ย อันเนี้ยมันคืออถ้าแปลตรงตัวมันคือการคิดแบบสถิติโดยที่ใช้ค่าต่างๆจาก dataset ครับ เช่น ค่า mean ค่า median ค่า mode แล้วก็ค่า เอส ดี เนาะ ค่า mean ก็คือค่าเฉลี่ย ค่า median คือค่ากลาง ค่า mode ก็คืออืมผมเรียกว่า mode ผมไม่ได้มีความหมายเป็นภาษาไทย แล้วก็หาค่า เอส ดี หรือว่าค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน ที่จะเอาไว้อธิบายครับเป็นเรื่องราวเหล่านี้ สอง ครับ inferential static ครับผม Technique used to infer properties of a population based on sample of data. It include hypothesis testing, confidence interval and regression analysis. Inferential static อันเนี้ยถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปสมัยที่แบบเรียนมัธยม เทคนิคเหล่านี้ครับมันคือการทำข้อมูลให้อ่าเขาเรียกทำ population ประชากร ข้อมูลประชากรนั้นๆ ภาษาไทย ข้อมูลนั้นๆ data set นั้นๆเนี่ยมัน พิสูจน์ความเป็นไปได้ เช่น การตั้งสมมติฐานขึ้นมา หรือว่าการหาค่าความมั่นใจ <laughs> confidence interval มันคือหาค่าความเชื่อมั่น เออ ภาษาไทยในไทยอีกทีนึง แล้วก็ regression analysis อย่างเงี้ยครับผม คือการหาค่า เอ่อเอาแยะไม่ได้เตรียมภาษาไทยมา อ่ะ เป็นการหาค่า regression แล้วกัน ในส่วนของ อ่า ตรงนี้การวิเคราะห์ตรงนี้ก็คือความหมายอยู่ใน inferential analysis ครับ สาม ครับ เป็นในส่วนของ data visualization data visualization อ่ะทุกคนจะคิดถึงการที่มันต้องตีเป็นกราฟ เออ ใช่ครับ มันเป็นกราฟ แต่กราฟมันมีหลายรูปแบบเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบกราฟเป็นวงกลม pie chart กราฟ map กราฟที่เป็นชาร์ตหรือว่าอะไรแบบเนี้ย ซึ่ง data visualization เนี่ยมันค่อนข้างที่จะกว้างมากๆ ฉะนั้นก็มันคือกราฟิกครับ มันคือแบบอินโฟกราฟิกที่แสดงให้เห็นถึงชุดข้อมูลนั้นๆว่ามันจะ communicate หรือว่าสื่อสารออกมาว่าข้อมูลภายในเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มันมีpattern ยังไงบ้างครับ อย่างมีประสิทธิภาพเนาะ ข้อที่ สี่ ครับ อี ดี เอ Exploratory Data Analysis หัวข้อนี้ผมทำวิดีโอแยกไว้ เดี๋ยวจะมีอีกอันหนึ่งที่จะทำไว้โดยการใช้ Python ในการทำโดยรันใน Kaggle เดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้นะครับผมก็ใครที่ดูอยู่ถ้าสนใจเรื่อง อี ดี เอ ก็กดติดตามกันไว้ได้ เป็น an approach ครับผม to analyzing analyzing data set to summarize their main characteristics often use visualization technique ครับ and summary static อ่าคือการถ้าภาษาไทยมันคือการตะลุยข้อมูล การดูว่าข้อมูลนั้นมันมีอะไรบ้าง ดูว่าสรุปมันมีชนิดของข้อมูลเป็นยังไง การแสดงของข้อมูล การเหวี่ยงของข้อมูลเบเบ้ซ้ายเบ้ขวา หรือว่าแบบเป็นฐานระฆังคว่ำฐานระฆังหงายอะไรอย่างเงี้ย มันจะอยู่ในขั้นตอน อี ดี เอ ทั้งหมดเลยครับผม ต่อไปครับ predictive analytics predictive คือการพยากรณ์เนาะ เป็นการแบบวิเคราะห์แบบพยากรณ์ว่าคาดการณ์ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง The use of statistical model and machine learning algorithm to forecast ครับ คีย์สำคัญของมันคือคำว่า forecast future ด้วยอ่ะ future outcome based on historical data ก็คือเป็นการใช้ข้อมูลในอดีตเพื่อทำนายเรื่องของอนาคตครับผม เป็นการดูว่าข้อมูลในอดีตมาแบบเนี้ย เจ้าตัวข้อมูลในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไง โดยการพึ่งตัว machine learning ครับ แล้วก็ค่าสถิติต่างๆ เช่นเดียวกัน ต่อไปครับ prescriptive prescriptive analytics analytical technique that recommend action to optimize outcome based on predictive future scenario ก็คือเป็นการวิเคราะห์จาก future scenario ก็คือเหตุการณ์ในอนาคตเนี่ยจะถูก based on จากข้อมูลที่เรามีในอดีตโดยการที่เราเอาข้อมูลในอนาคตครับมา optimize ให้มันมาทำให้มันแบบฟิตมากขึ้น เพื่อจะดูว่าผลลัพธ์ของมันเป็นยังไง แล้วก็สามารถเอาไปใช้ต่อได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำ decision making อันนี้เดี๋ยวอธิบายตอนท้ายมีคำว่า decision making อยู่ Machine Learning ครับ หรือว่า เอ็ม แอล เนาะ Machine Learning เป็น subset ของ เอ ไอ อืม a subset of artificial intelligence ครับ that use statistical technique ก็คือมันจะใช้ค่าสถิติในการที่จะอนุญาตให้ตัวคอมพิวเตอร์เนี่ย เอาข้อมูลพวกนี้ครับไปพยากรณ์ คือเอาไปเรียนรู้ก่อนจากข้อมูลที่เขามีแล้วก็ทำ prediction ออกมา หรือว่าตัดสินใจอะไรบางอย่างโดยที่ ไม่ได้อิงจากอะไรอย่างอื่นเลยนอกจากชุดข้อมูลที่เขามีแล้วก็เป็นตัวโปรแกรมที่เขาถูกตั้งค่ามาครับผม Data mining ครับ Data mining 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 คิดถึงการทำเหมืองใช่ไหม ถ้าเป็นภาษาไทยมันคือการทำเหมือง mining อะไรเงี้ย miner คือนักขุดเหมือง The process of discovering patterns, correlation and insight from large data set ครับ using technique from static เอ็ม แอล ครับ แล้วก็ database system ก็คือครับการ data mining เนี่ยมันคือกระบวนการในการที่จะไปตะลุยข้อมูล โดยการที่ดูจาก pattern ครับ ดูจากความสัมพันธ์ของมัน แล้วก็ข้อมูล insight ว่าในใน data set นั้นนะ data set ขนาดใหญ่เนี่ยมันต้องทำยังไง มันมีอะไรบ้าง มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง โดยใช้เทคนิคต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นค่า statistical ครับ ค่า เอ็ม แอล หรือว่า data system ก็ตาม ต่อไปครับ cluster analysis cluster analysis a technique use a group similar object cluster คำนี้น่าจะคุ้นในช่วงโควิดที่ผ่านมา cluster มันคือการกรุ๊ปกลุ่มใหญ่ๆ cluster หนึ่ง หนึ่ง cluster อะไรเงี้ยครับ มันคือความหมายของมันคือกรุ๊ป group similar object ครับ or data point together based on their characteristics or feature ก็คือชุดข้อมูลหนึ่งข้อมูล มันมีหลากหลายชนิดเนาะไม่ว่าจะเป็นภาพเสียงตัวอักษรอะไรแบบเนี้ย เราก็จะกรุ๊ปภาพไปอยู่กับภาพเสียงไปอยู่กับเสียง ตัวอักษรไปอยู่กับตัวอักษรตัวเลขไปอยู่กับตัวเลข อะไรแบบนี้นี่คือการทำ cluster analysis ครับ Regression analysis, a statistical method used to analyze the relationship ครับ between dependent and independent variable and predict the value of the dependent variable based on the independent variable ในนี้จะมีkeyword อยู่ สองคำครับ ก็คือเป็น dependent กับ independent ก็คือเป็นตัวแปรต้นกับตัวแปรตาม อืม ประมาณนั้น เราจะใช้ข้อมูลตัวแปรต้นกับตัวแปรตามนะครับ เอามาหาความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน โดยการใช้ statistical วิธีการที่เกี่ยวข้องกับทางสถิติครับ มาทำการพยากรณ์ มาการเอามาทำการทำนาย เออ พยากรณ์มันก็ลึกไป เอาเป็นแบบทำนายว่าค่าที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตมันเป็นอะไรบ้าง โดย based on จากข้อมูลที่เรามีครับ ก็คือการทำ regression analysis Time series analysis ครับ The analysis the data the analysis of data collect at a regular interval or time to identify pattern, trends, seasonal variation keyword ของคำว่า time series ก็คือคำว่า time ครับ โดยที่ time ตัวเนี้ยมันเป็นข้อมูลที่จะถูกเก็บมาโดยที่แบ่งเป็น interval เป็นช่วงๆ หรืออ่าเป็นแบบอ่าเป็นระยะระยะระยะอืมเพราะมันเป็น time series เนาะมันไม่ใช่แบบข้อมูลที่แบบเป็นช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง มันจะเป็นแบบ time series พศนี้ถึงพศนี้อ่ เวลานี้ถึงเวลานี้อะไรแบบนี้ครับผมเพื่อหา pattern ของมันเป็นอย่างไรเทรนเป็นยังไง แล้วก็ฤดูกาลของข้อมูลนี้มันเป็นอย่างไร ถ้านึกไม่ออกก็ลองนึกถึงอุณหภูมิก็ได้ครับ อุณหภูมิในประเทศอย่างเงี้ยว่ามันในช่วงไหนที่มันมีอุณหภูมิร้อน อุณหภูมิหนาว อุณหภูมิต่ำอะไรเงี้ย มันก็จะสัมพันธ์กันเนาะว่าแบบที่จะหาว่า pattern มันเป็นอย่างไร นี่คือข้อมูลที่เป็น time series ครับผม Big Data ครับ อันนี้เคยทำวิดีโอไว้แล้วก็ไปดูหาย้อนดูกันได้ครับ Large and complex data set that cannot be processed using traditional data processing technique ก็คือเป็นข้อมูลพิเศษครับที่ใหญ่แล้วก็ซับซ้อนมากๆ ไม่สามารถใช้การ process แบบ data analytics ทั่วไปในการทำได้ Big Data Analytics involve extracting insight from such data set using advanced analytical method ก็คือมันจะต้องใช้วิธีที่มันค่อนข้างจะ advanced ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งในการที่จะแบบไปวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็นข้อมูล Big Data ครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาแยกด้วยว่า Big Data คืออะไร อันไหนคือ Data ธรรมดาแบบนี้เนาะ ต่อไปครับ Data Wrangling ครับผม The process of cleaning, transforming and organizing raw data into suitable format for analysis ก็คือข้อมูลอ่ะมันจะมีแบบหลากหลายอย่างเนาะ บางคนก็จะได้มาแบบเป็นแบบข้อมูลเปล่าๆเป็น plain text เงี้ย โดยที่ในข้อมูลนั้นก็จะเว้นวรรคใช่ปะเราก็ต้องเอาข้อมูลนั้นไปทำความสะอาดก่อน ไป clean ค่าที่มันแบบไม่จำเป็นต้องมี เปลี่ยนข้อมูลบางส่วนครับที่แบบเป็น text ให้มันกลายไปเป็นแบบ number อะไรเงี้ย คือบางทีมันอาจจะไม่ได้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับการทำการทำ analytic analysis ณเวลานั้น แล้วก็เอาไปจัดเรียงครับให้มันอยู่ในคอลัมน์ให้มันอยู่ใน row เรียบร้อย จากข้อมูลดิบที่เป็น raw data เออเอามาใส่ใน format ที่มันถูกต้องเนี่ยคือการทำ data wrangling ครับผม wrangling อืม data mining บอกไปแล้วเมื่อกี้มันซ้ำกันนะฉะนั้นมันจะมีเหลือแค่ สิบเก้า keywords ครับ ต้องขอโทษด้วย <laughs> อันนี้มันเป็นข้อมูลที่ซ้ำกัน น่าจะซ้ำสไลด์หรือว่าอะไรสักอย่าง Data governance ครับผม Data governance เนี่ยมันคือระบบการจัดการข้อมูลต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้มันพร้อมใช้งาน การที่ทำให้มันสามารถใช้งานได้ การ merge กันระหว่าง การเชื่อมกันระหว่างข้อมูล หนึ่ง กับฐานข้อมูลหนึ่งกับฐานข้อมูลหนึ่งแล้วก็ความปลอดภัยในส่วนของข้อมูลนั้นๆ ว่าใครสามารถเอาไปใช้ได้บ้างนู่นนี่นั่นใน organization ก็คือในองค์กรใดองค์กรหนึ่งเนาะนี่คือความหมายของ data governance เป็นเหมือนกับ environment อืมเป็นเหมือน environment ของ data ในองค์กรใดองค์กรหนึ่งครับผม Data quality the measure of accuracy, completeness ครับ consistency and reliability of data which is essential for effective decision making and analysis ก็คือการมันคือเกณฑ์ในการวัดว่าข้อมูลชุดนี้มันพร้อมสำหรับการเอาไปทำ analysis หรือเปล่า หรือเอาไปทำการตัดสินใจอะไรใดๆในอนาคตหรือเปล่าที่เกี่ยวข้องกับ business decision making เนาะเพราะฉะนั้นแล้ว data quality ครับก็จะประกอบไปด้วยประมาณ สามสี่ อย่าง อย่างเช่น ข้อมูลนั้นถูกต้องไหม ข้อมูลนั้นถูกเติมเต็มหรือเปล่า ข้อข้อมูลนั้นมีการอัปเดตอย่างสม่ำเสมอไหม และข้อมูลนั้นตรงกับความเป็นจริงหรือเปล่า นี่ก็จะเป็นเกณฑ์คร่าวๆครับซึ่งจะทำให้ข้อมูลนั้นนะมันดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่ชุดข้อมูล อยู่ที่ quality ของมัน หรือที่เราเรียกกันว่า data quality ต่อไปครับ data warehouse ครับผม a centralized repository ครับ that store and structured and unstructured data from one or more sources designed for query and analysis rather than transaction processing.
Data Warehouse เป็นเหมือนบ้าน เป็นเหมือนคลังของข้อมูล เป็นเหมือนศูนย์กลางของข้อมูลในการเก็บข้อมูลที่ถูกจัดเรียงแล้ว ถูกจัดระเบียบแล้ว ยังไม่ถูกจัดระเบียบจากหลาย ๆ ที่เนาะ หรือไม่ก็มาจากที่เดียว ถูกดีไซน์ครับเพื่อให้พร้อมสำหรับการเอาไปประมวลผลโดยการ query query เนี่ยมันคือภาษา SQL SQL ในการแบบภาษาที่เอาไว้เล่นกับข้อมูล เดี๋ยวผมทำวิดีโอ query แยกอีกอันหนึ่งเพื่อแบบไปลองลองเล่นไปพร้อมกัน แล้วก็เอาไปวิเคราะห์ข้อมูล อืมครับผมนี่ก็คือ Data Warehouse เป็นเหมือนสถานที่ใดที่หนึ่งในการเก็บข้อมูลต่างๆครับ ทั้งแบบ structure และไม่ structure ทั้งแบบ clean หรือยังไม่ได้ clean ก็ไม่รู้ Data Mart ครับผม A subset of a data warehouse that is focused on specific business function or department contain only relevant data for analysis อันนี้คือ Data Warehouse Data Mart จะเป็นเหมือนร้านอยู่ข้างใน แบ่งย่อยออกมาเป็นแบบ subset ของ Data Warehouse ซึ่งจะโฟกัสแค่ข้อมูลเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เช่น Data Mart สมมุติว่าอันเนี้ยคือ Data Warehouse ขององค์กรใช่ไหมอันนี้คือของบริษัท Data Mart อันเนี้ยเป็น Data Mart ของ เอช อาร์ ที่จะเก็บข้อมูลของ เอช อาร์ ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นจำนวนพนักงานชื่อพนักงานข้อมูลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อะไรเงี้ยของพนักงานจะอยู่ในนี้ อืม นี่คือความหมายของ Data Mart ครับผม Data Exploration The initial phase of data analysis where analysts explore the dataset to understand its structure, characteristic and relationship between variable ก็คือจะเป็นการเข้าไปดูว่าชุดข้อมูลนั้นนะครับ มันถูกจัดรูปแบบหรือยัง มันถูกใส่ชนิดของข้อมูลถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็ความสัมพันธ์ของข้อมูลนั้นๆเนี่ย มันเป็นอย่างไรในระหว่างของตัวแปรที่กำลังค้นกำลังทำการวิเคราะห์อยู่อย่างเงี้ยครับผม เป็นเป็นช่วงหนึ่งของการทำ analysis นั่นแหละ เป็นแบบ period หนึ่ง อันนี้อาจจะเป็น อันนี้เป็น full period ใช่ไหมเนี่ย data exploration จะอยู่ประมาณตรงนี้ อันนี้ อันนี้หาข้อมูล นี่ gather ข้อมูล อันนี้ clean ข้อมูล data exploration จะอยู่ตรงนี้ หรือว่าอยู่ระหว่างนี้ก็ได้ แล้วแต่ว่าเขาจะดีไซน์กันยังไงเนาะ ต่อไปครับ data driven decision making อันนี้คือคำสุดท้ายที่จะเอามาพูดในวันนี้ The process of making a decision based on data analysis and empirical evidence rather than intuition or personal experience involve it involve ครับ using data to inform and support decision making processes across various domain ตามความเข้าใจของผมเนี่ย data driven decision making มันคือการที่เราจะใช้ข้อมูลเป็นหลักในการตัดสินใจเพื่อทำอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ อย่างที่ผมบอกไปเคยบอกไว้ก่อนหน้าแบบแทบจะทุกคลิปเลยว่า ก่อนที่จะทำ analytics ได้เราต้องรู้ก่อนว่าปัญหามันคืออะไร ปัญหาที่เกิดขึ้นมันคืออะไร แล้วเราจะไปเอาข้อมูลจากไหนมาแก้ปัญหา แล้วเราจะแก้ปัญหาอย่างไร อันนี้คือจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยไอ้ส่วนของ data driven decision making เนี่ยเนาะ ซึ่ง data driven decision making เนี่ยมันจะทำได้ก็ต่อเมื่อข้อมูลมันพร้อมแล้ว มันมันถูก report มาแบบนี้แล้ว มันมีการ structure มันมีการ clean มันผ่านการ analysis มันผ่านการ clean อะไรเงี้ยมาหมดแล้ว ซึ่งเราจะเอาข้อมูลตรงนี้ครับไปทำการเป็นเหมือนกับข้อมูลเบื้องหลัง ข้อมูลหลังเราในการดันให้เราทำอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยที่ไม่ได้อิงจากประสบการณ์ตัวเอง หรืออะไรใดๆก็ตาม อืมหรืองานวิจัยอะไรก็ตาม เราอิงมาจากตัว decision make อ่าเราอิงมาจากตัว data ที่ถูกอันนั้นเรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะเป็นความหมายของคำว่า data driven decision making ครับ driven คือการขับเนาะถูกขับ data driven คือการขับเคลื่อนด้วยข้อมูลเออเพื่อการทำการตัดสินใจอะไรบางอย่าง อ่ะ นี่ก็จะเป็น สิบเก้า คำ ตอนแรกบอก ยี่สิบ สิบเก้า คำครับ ที่ใครที่อยู่วงการ Data Analytics น่าจะรู้จักกันดี แล้วก็ใครที่กำลังแบบเพิ่งก้าวขาเข้ามาอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพวกนี้เออฟังไว้ก็น่าจะเข้าใจภาพรวมต่างๆของ Data Analytics ได้มากขึ้น รู้ก่อนก็ดีครับ เพราะว่าเวลาที่เราไปนั่งเรียนไม่ว่าจะเป็นแบบ Boot Camp หรือว่าคอร์สออนไลน์ต่างๆเนี่ยหรือว่าเรียนแบบจริงๆเนี่ยมันจะทำให้เราแบบอ๋อมันคืออย่างนั้นอย่างนี้อ๋อ process มันคืออย่างนั้นอย่างนี้แล้วเราจะเข้าใจมันหมดเลย มันจะง่ายและมันจะไวครับในการเรียน ก็เอาไว้เจอกันวิดีโอตอนต่อไปนะครับ วันนี้มันก็คร่าวๆสบายๆละ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันวิดีโอตอนต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ